ขอบคุณของขวัญวันเกิดนะครับ ครับ โอ้ยโอ้ย
ไหนอะของขวัญวันเกิดกู
หลุย สร้อยหลุยส์วิตตอง
ของขวัญวัน
ซิม คิวเท เพื่อนที่แสนดีซื้อของขวัญให้น้องโบ๊ทคำสิงห์ งานนี้ได้ใจสาวเบสไปเต็มๆ ล่าสุดน้องโบ๊ทภูรักษ์คำสิงห์เพิ่งจัดวันเกิดครบรอบ สิบหก ปีของตัวเองไป และมีพี่สาวสุดที่รักอย่างสาวเบสรักวนีคำสิงห์เปย์ ไอโฟน สิบห้า และเงิน หนึ่งแสนบาท แต่งานนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ตื่นเต้นเท่ากับของขวัญจากหนุ่มซิมคิวเทโอปป้า ที่วันนี้น้องโบ๊ทได้ถ่ายคลิปลงสตอรี่ ไอ จี โดยงานนี้เป็นกำไลโซ่ข้อมือ ซึ่งดูเท่อย่างมากจริงๆ พร้อมกับยื่นมือไปให้กับหนุ่มซิม โดยงานนี้หนุ่มซิมถึงกับจะเลียสร้อยข้อมือเลยทีเดียว โดยสร้อยข้อมือนี้แพงเป็นอย่างมากเพราะเป็นแบรนด์ดังอย่างหลุยส์วิกตองนั่นเองค่ะ ไม่รู้ว่าให้ยืมใส่หรือว่าให้เป็นของขวัญกันแน่ แต่ถ้าซื้อให้เป็นของขวัญจริงๆ ต้องยอมรับเลยว่า ครั้งนี้หนุ่มซิมคิวเทโอปป้าได้ใจพี่สาวอย่างสาวเบสรักวนีคำสิงห์ไปเต็มๆอย่างแน่นอน เพราะดูรักน้องโบ๊ทเป็นอย่างมากจริงๆ ตอนนั้นก็สนับสนุนเสื้อทีมฟุตบอลให้กับโรงเรียนของน้องโบ๊ทอีกด้วย แบบนี้เขาเรียกว่าพี่เขย เอ้ย เพื่อนที่แสนดีของพี่สาวอย่างสาวเบสรักวนีคำสิงห์อย่างแน่นอนค่ะ แหมแล้วก็บอกว่ามีคนคุยไม่คิดอะไรกับสาวเบส แต่มาซื้อของขวัญเอะอะคิดถึงแบบนี้อยากเจอตลอด จะไม่ให้คิดว่าหนุ่มซิมคิวเทโอปป้าชอบสาวเบสได้ยังไงกัน เพราะถ้าสาวเบสเขาไม่ได้คิดอะไรกับหนุ่มซิม ป่านนี้เขาคงมีแฟนแล้วล่ะคะ ฉะนั้นถ้าหนุ่มซิมชื่นชอบในตัวสาวเบสรีบมาจีบนะคะ เพราะตอนนี้หนุ่มแพทริกมีความจิ้นสูสีกับหนุ่มซิมแล้วล่ะค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่เลย ใครจะมาวิน ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ซิมคิวเทโอปป้า โบ๊ทคำสิงห์และแพทริก
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ